สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ LINE คุกกี้รันนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงย้อนรำลึกกลับไปเล่นคุกกี้ตัวเก่านะครับ part นี้เป็น part ที่ 40 แล้วนะครับ ก็ ทำมาหลาย part แล้วเนาะสำหรับช่วงนี้นะครับ part ที่ 40 นะครับ วันนี้เราจะไปย้อนรำลึก เราจะย้อนกลับไปตั้งแต่ part ที่ 38 ครับ part ที่ 38 เนี่ยผมเคยเล่นเซตหัวหอมไปทีนึงแล้ววิ่งผลัดเป็นรส พีชนะครับแต่ที่จริงเนี่ยมันมีวิ่งผลัดอีก ตัวหนึ่งที่คนนิยมฮิตเล่นเมื่อก่อนนะก็คือลูกอมมิ้นครับก็คือสมบัติที่ นิยมใช้นะก็จะเป็นมัฟฟิน3อันแต่เนื่องจากผมมีมัฟฟินแค่อันเดียวผมก็เลยที่เหลือผมก็ใส่เป็นน้ำผัก2อันก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาย้อนรำลึกกันในสัปดาห์นี้นะครับก็เล่นใน episode 1เพราะว่าเซตเนี้ย มัน แนะนำให้เล่น episode 1อะนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราไปย้อนรำลึกกันใน สัปดาห์นี้นะครับอ่ะผมสุ่มพลังงานช้าลงรอไปแล้ว จะได้ไม่เสียเวลาไง อ่ะเดี๋ยวผมขอดูตรวจอะไรแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลืม อ่ะน่าจะพร้อมแล้วไปเลยครับ เราจะมาย้อนรำลึกกันในสัปดาห์นี้นะครับ แน่นอนว่าเซตนี้มันจะไม่มีพลังแม่เหล็กนะครับ เพราะว่าเราต้องเน้นเอาตัวไปเก็บอย่างเดียวอะนะครับ ถ้าใครที่ได้ติดตามคลิปพี่บิ๊กนะครับเซตเนี้ยเขาวิ่งได้ประมาณ590กว่าล้านนะครับ ตามนี้เนาะเขาวิ่งได้ประมาณ590กว่าล้านนะครับเกือบ600ล้านอะ เซตนี้นะแต่เขาใช้มัฟฟิน3อันนะครับแต่ผมมี มัฟฟินแค่อันเดียวนะครับก็เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ตามพี่บิ๊กก็ได้เพราะว่า ยังไงคะแนนมันไม่เวอร์วังอลังการเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงที่วิ่งได้ประมาณ หลายร้อยล้านอะนะครับ อ่ะ bonus time ครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของช่วงนี้นะครับผมต้องการที่จะ ย้อนรำลึกเฉยๆนะไม่ได้แบบ เน้นทำคะแนนนะครับ ไอ้หยดน้ำตาที่มันมีขวด potion นะครับอันนี้ก็สำคัญนะถ้าเกิดคนที่แบบเก็บได้ทุกขวดเลยอ่ะมันก็ยิ่ง วิ่งไปไกลขึ้นอ่ะนะครับ คือเราต้องใช้ตัวเข้าไปเก็บอย่างเดียวอ่ะนะครับมันจะไม่มีพลังแม่เหล็ก แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะเมื่อก่อนอ่ะไอ้ fairy อ่ะพอเวลา fairy มันมามันจะมีพลังแม่เหล็กถูกไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ย fairy ไม่มีพลังแม่เหล็กแล้วเพราะว่า GM เขาเอาออกไปแล้วไงซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องไปโทษ GM ไทยนะซึ่งคนที่ทำก็คือ เซิร์ฟเวอร์แม่ครับที่เซิร์ฟเกาหลีอ่ะเพราะว่าเกมเนี้ยเจ้าของเกมคุกกี้รันก็คือค่ายเกาหลีไงนะครับที่ประเทศเกาหลีนะครับ เหมือนที่เขาต้องตัดไอ้แม่เหล็กจากพลัง fairy ไปอ่ะเพราะว่าเหมือนให้เกมมันสมดุลอ่ะนะครับให้เกมมันสมดุลยิ่งขึ้น บางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าไม่ดีนะครับแต่คนส่วนใหญ่อ่ะก็ต้องบอกว่าไม่ดีอยู่แล้วอ่ะที่แบบ ที่ GM เกาหลีอ่ะ ที่เขาต้องตัดไอ้พลัง fairy แม่เหล็กไปอ่ะนะครับ เนี่ยครับข้อเสียของเซตนี้คือถ้าเพื่อนๆไม่ปิด Special Force เมื่อกี้ โอ้โหสิ่งกีดขวางนี่หายบานเลยนะ แล้วคะแนนก็จะหายบานด้วยนะครับแต่นี่เราไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้เน้นทำคะแนนนะครับ โหถ้าเป็น episode 1เมื่อก่อนอ่ะมันสามารถวิ่งถึงด่านสุดท้ายแป๊บเดียวนะโดยที่เลือดอ่ะโดยที่หลอดเลือดอ่ะยังเต็มอยู่นะครับถ้าเป็น episode 1เมื่อก่อนอ่ะนะครับ โดยไปถึงด่านสุดท้ายโดยที่เลือดยังเต็มอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ episode 1อ่ะเลือดจะลดช้ามากนะครับ แล้วก็ buff เปียโนเนี่ยเพื่อนๆจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะ buff เปียโนเนี่ยแต่สำหรับผมอ่ะผมว่าไม่ต้องปิดก็ได้มั้งนะครับ ถึงมันจะเสกตอนที่เข้า แมนชั่นผีสิงพอดีอ่ะแต่มันคงไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ชีสเค้กมานะครับชีสเค้ก คืออะไรที่มันเกี่ยวกับการยิงอะครับคือมันควรต้องปิดอะนะครับไม่งั้นคือคะแนนมันจะหายบานอะนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของหัวหอมนะครับ บางคนก็ไม่อยากปิด Special Force อะเมื่อก่อนอะเพราะว่าบางคนอะยังไม่ บางคนยังเล่นไม่ค่อยเก่งไงนะครับเหมือนต้องพึ่ง Special Force ตลอดอะนะครับ ฟื้นรอบแรกนะครับฟื้น3รอบนะฟื้นจากมัฟฟิน1อันแล้วก็น้ำผัก2อันนะครับ โอ้ยเก็บตัวใหญ่ไม่ได้ แต่ก็ช่างครับผมลืมไปว่า เราไม่ได้เน้นทำคะแนนนะครับ ลืม ฟื้นรอบ2ครับ ฟื้นรอบสุดท้ายแล้วครับ part 2นี่รู้สึกจะไม่มีฟื้นคืนชีพอยู่แล้วเนาะเพราะว่าฟื้นคืนชีพให้ part แรกหมดแล้วไง part 2ครับสำหรับลูกอมมิ้นนะครับ ลูกอมมิ้นนี่เมื่อก่อนนี่เป็นตอนที่มันขี่ปลาโลมา คะแนนก็ขึ้นประมาณหลายล้านอยู่นะครับเมื่อก่อนนะครับ ถ้าให้ถามผมเนี่ย เอ้า กระโดดสูงไปหน่อย ถ้าถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยเซตนี้ผมเคยใช้ไหม ผมก็เคยใช้นะครับ เซตเนี้ยผมก็เคยใช้นะครับ ไอ้ตรงจุดเมื่อกี้ที่ผมชนอ่ะ ผมกระโดดสูงไปหน่อยไง ผมรีบกระโดดไง เชียร์ลีดเดอร์มาครับ รู้สึกว่า part แรกนี่เชียร์ลีดเดอร์มาป่ะ รู้สึกไม่ได้มานะ ผมก็ลืมไปละ คือผมเป็นคนลืมขี้ลืมบ่อยมากนะ จริง ก็ต้องขออภัยด้วยละกัน ซึ่งผมก็เป็นคนอย่างนี้นี่แหละ ผมเป็นคนขี้ลืมบ่อยมาก คือลืมบ่อยอ่ะ ไม่รู้เป็นไร ขณะสิ่งของ โบนัสไทม์ครับ ขณะของอ่ะ อย่างโดยเฉพาะในชีวิตประจำวันเนี่ย กุญแจรถเนี่ยผมลืมบ่อยมากเลย กุญแจมอเตอร์ไซค์อ่ะ เคยลืมจนแบบ เกือบต้องไปทำดอกใหม่อ่ะ ที่จริงอ่ะ ผมเคยทำหายนะ ตอนที่ผมไปทำงานอ่ะ ไอ้กุญแจพอดีผมขี่ Honda Wave ไง แล้วไปหายที่ ร้านที่ผมไปทำงาน ผมก็หาจนทั่วแล้ว เอ๊ะ ทำไมหาไม่เจอ จนผมต้องตัดสินใจไปทำดอกใหม่อะครับ เสียตังไป100 กว่าบาทอะ ค่าทำกุญแจอะ คือแบบผมเป็นคนขี้ลืมบ่อยมากก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ขนาดกุญแจอะ ขนาดผมเอาไปวางตรงไหนผมก็บางครั้งก็ลืมบางครั้งก็ไม่ลืมนะ แปลกแปลกของผมเนาะ สมองผมเนี่ย พลังใกล้หมดแล้ว จบแล้วครับสำหรับ ย้อนรำลึกในสัปดาห์นี้นะครับก็ย้อนรำลึกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามนี้เนาะก็ ถ้าเซตไหนถ้าเมื่อก่อนเนี่ยใครเคยใช้เซตนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะเซต หัวหอมวิ่งผลัดเป็นลูกอมมิ้นท์นะครับ ตามนี้เนาะ อ่ะก็ในสัปดาห์นี้ก็คงไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับในวันพฤหัสหน้านะครับต่อไปผมจะไปย้อนรำลึกเซตไหนนั้นนะครับก็ รอติดตามนะครับก็จะมีช่วงนี้ทุกวันพฤหัสนะครับผมจะทำช่วงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีเซตอะไรให้เล่นแล้วครับไม่มีเซตอะไรให้ย้อนรำลึกแล้วอะนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดผมเล่นจนไม่มีเซตอะไรให้ย้อนรำลึกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำเป็น part พิเศษนะครับเราจะย้อนรำลึกกันไปกันตั้งแต่ผมทำช่วงนี้ part แรกจนถึง part ล่าสุดนะครับว่า ผมได้เล่นเซตอะไรไปบ้างนะครับตามนี้เนาะนะครับอ่ะวันนี้ผมคงไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ